สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ หามด่วน “ป้าเขียด” หามด่วน “ป้าเขียด” อดีตนักเสดงรุ่นใหญ่ทรุดหนักเข้าโรงพยาบาล วอนช่วยเหลือ จากกรณีก่อนหน้านี้ พิธีกรดังอย่างหนุ่มคงกระพันหลังขอเป็นสะพานบุญช่วยเหลือป้าเขียด ณภาพร อดีตนักเสดงรุ่นใหญ่ล้มป่วยหนัก งานนี้หนุ่มคงกระพันโพสต์ระบุข้อความว่า แฟนจ๋าจำป้าได้ไหม ป้าเขียด ณภาพร หงสกุล อดีตนักแสดงที่เชื่อว่าคนไทยทุกคนคงจะจำหน้าป้าเขียดได้เป็นอย่างดี เพราะฝากผลงานการแสดง ละครและภาพยนตร์ไว้หลายเรื่อง แทบจะทุกสถานีโทรทัศน์ ในวันนี้ป้าเขียดอยู่ในวัยชรา มีสุขภาพไม่ค่อยดีนัก ล่าสุดล้มป่วยด้วยโรคประจำตัวอยู่ห้อง ICU หลายวัน ขณะนี้พักฟื้นรักษาตัวอยู่ที่บ้านลูกชายคนเดียวที่จังหวัดปราจีนบุรี แต่เหมือนมรสุมชีวิตไม่ผ่านไป ลูกชายคนเดียวมีรายได้จุนเจือครอบครัวก็ต้องออกจากงาน เพราะโควิด -19 ทำให้รายได้ที่เคยมีก็กลายเป็นไม่มี ติดตามเรื่องราวของป้าเขียดได้ในคลิปนี้ครับ หนุ่มคงกระพัน Official ป้าเขียด ณภาพร ดาราอาวุโส นักแสดงอาวุโส คนไทยไม่ทิ้งกัน และต้องขอส่งกำลังใจเมื่อหามด่วน “ป้าเขียด” อดีตนักเสดงรุ่นใหญ่ทรุดหนักเข้าโรงพยาบาล หนุ่มคงกระพันวอนขอความช่วยเหลือ งานนี้ได้โพสต์ระบุข้อความว่า เรียนแจ้ง FC ทุกท่านครับ ตามที่ช่องหนุ่มคงกระพัน Official เคยทำคลิปเพื่อช่วยเหลือป้าเขียดไว้เมื่อหลายเดือนก่อน หลายคนมีน้ำใจช่วยเหลือครอบครัวของป้าเขียดมาเยอะ ตอนนี้ผมจะส่งข่าวว่าป้าเขียดอาการทรุดหนักเข้าโรงพยาบาลอีกแล้วครับ ทางครอบครัวยังคงเดือดร้อน ไม่ได้ต้องการมาเรี่ยไรนะครับ และทราบว่าทุกคนก็อยู่ในภาวะลำบากเช่นกัน แต่ถ้าใครมีน้ำใจจะช่วยเหลือครอบครัวของป้าเขียด ก็สามารถช่วยเหลือเข้ามาได้นะครับ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ